ครับสวัสดีพี่น้องปองป่ายทุกคนทุกคนนะครับมาพบกับโควิดสะอาดในช่วงเช้าเมื่อวันพุธที่แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสองสามมื้อที่ผ่านมานะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็มีอากาศหนาวในหลายพื้นที่นะครับเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นกำลังแรงปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาในช่วงที่ผ่านมานะครับซึ่งเกณฑ์อากาศหนาวอุณหภูมิก็จะต่ำกว่า สิบหก องศาเซลเซียสนะครับในมื้อนี้บ้านเฮาจะ มีอุณหภูมิค่อยๆขยับขึ้นทีละน้อยนะครับเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง และมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาเริ่มมีกำลังอ่อนนะครับซึ่งบ้านเฮาก็จะมีอุณหภูมิขยับขึ้นทีละน้อยแล้วก็มีหมอกบางในตอนเช้านะครับลมก็จะมีลมกำลังอ่อนนะครับไปจนถึงประมาณมื้อวันที่สิบเอ็ดนะครับในมื้อวันที่สิบเอ็ดวันเฮาจะมีบริเวณความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นกำลังแห้งแผ่มาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาอีกเทื่อนึงบ้านเฮาก็จะมีอุณหภูมิลดลงและก็มีลมแห้งนะครับจากในพ่อแม่พี่น้องในช่วงมื้อวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามก็เตรียมตัวไว้นะครับสำหรับเมื่อเช้านี้นะครับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับที่จังหวัดมุกดาหารวันได้ สิบห้าจุดห้า องศาเซลเซียสนะครับอำนาจเจริญนะครับ สิบหกจุดศูนย์ องศาเซลเซียสแล้วก็ทางจังหวัด บุรีรัมย์กับร้อยเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดจุดสอง องศาเซลเซียสทางจังหวัดนครราชสีมากับบุรีรัมย์นะครับ สิบหกจุดเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับวันนี้ตัวการได้ให้เกิดลักษณะอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาเริ่มมีกำลังอ่อนนะครับเหตุใดบ้านเฮาอุณหภูมิก็สิค่อยๆขยับขึ้นทีละหน่อยนะครับแล้วก็บ้านเฮาก็จะ มีลมกำลังอ่อนนะครับแล้วก็มีหมอกในตอนเช้าได้นะครับจากนั้นพ่อแม่พี่น้องก็เตรียมตัวไว้ในช่วงนี้นะครับระวังการสัญจรในช่วงเช้านะครับเนื่องจากมี เนื่องจากอาจจะมีทัศนวิสัยลดลงนะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมในเวลานี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็มีท้องฟ้า โปร่งอยู่นะครับสำหรับพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็จะมีอากาศ เย็นถึงหนาวแล้วก็มีหมอกบางในตอนเช้านะครับอุณหภูมิบ้านเฮาก็สิลดลง ต่อไปนะครับขยับขึ้นได้อีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบนะครับถึง สามสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุด สิบห้าถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็เป็นลมลมก็เป็นลมกำลังอ่อนครับลมตะวันออกเฉียงเหนือ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างวันเฮาในมื้อนี้นะครับก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวแล้วก็มีหมอกบางในตอนเช้านะครับ ซึ่งเกิดจากมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮามีกำลังอ่อนลงนะครับในมื้อวันที่สิบเอ็ดนะครับ จะมีบริเวณความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นกำลังแห้งแผ่มาปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮา อีกเทื่อหนึ่งนะครับบ้านเฮาก็จะมีอุณหภูมิลดลงในช่วงมื้อวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับจากในพ่อแม่พี่น้องก็เตรียมตัวไว้นะครับจากในพ่อแม่พี่น้องในช่วงนี้นะครับซอยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้แน่นะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดได้ทุกมื้อสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนพ้อกันใหม่โอกาสหน้าอยู่ดีมีแรงสบายดีทุกคนกันครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน